ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน เบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง กลับมาพบพี่พ้อน้องอีกคือเก่าเวลาเดิม คลิปนี้ตอนนี้ขออนุญาตหยิบยกเอาตำนานหัวล้าน มาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟัง ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า การนำเสนอเป็นเพียงแต่การบอกเล่าสาระความเป็นมา บ่แม่นการเว้าล้อเลียนผู้คนหรือว่าพี่น้องผู้หัวล้านผมน้อย การที่คนเฮาเกิดมาผมน้อยหรือเป็นคนหัวล้านนั่นก็เป็นเรื่องของรูปธรรมนามธรรมตามธรรมชาติบ่มีไผเลือกได้กำหนดได้ กับสิ่งเหล่านี้ แม้แต่ผู้บรรยายเองกะกำลังหลกลนร่วงบางเป็นย่อมๆคือกันกับพี่กับน้องนั่นแหละครับ ในตำนานคนหัวล้านได้บันทึกได้กล่าวเป็นตำรับตำราไว้ว่า หัวล้านนั้นมีหลายแบบคือกันกับคนมีทรงผมหลายทรงนั่นแหละครับสมัยก่อนเพิ่นจังมีการเอิ้นคนหัวล้านเป็นคำของจองกันไว้ต่างๆนานาหลายสำนวน มีสำนวนหนึ่งเพิ่นได้แยกแยะเอาไว้ว่า ธงหมาหลงดงสั่งขามงามเทโพชโดตีแปงแรงกับพื้อปีกฉีกหางฟาดราดครึ่งเข้า บางแห่งกะเอิ่นต่างกันไปจังเช่นธงหมาหลงดงสั่งขามงามเทโพชโดตีแปงแรงกับพื้อปีกเคิงสีกพระจันทร์สุริยันมดเมฆ หัวล้านจันทบูรณ์ก็มีสื่อเอิ่นออกไปอีกอย่างหนึ่งว่า ชอกหมาหลงดงสั่งขามห้ามบ่หยุดหลุดถ่ายถ้อยห้อยน้องปือลื้อทั่วบ้าน ล้านเชงเมง สำหรับธงหมาหลงก็คือกลุ่มคนที่หัวล้านอย่างมาก ล้านจนตกขอบมีผมไว้เพียงแต่พอให้เดาว่าเป็นหัวแถวท้ายทอยหรือว่าตีนผมเท่านั้น เปรียบคือธงกวางมองเห็นแต่ฟากถ้าว่าเอาหมาไปปล่อยก็หลงทางหาทิศหาทางบ่พ้อซ้ายขวาหลังมีแต่ความเบิ่งว่างว่าซั่น แม้แต่หมาถ้าเอานำไปปล่อยไว้ยังกลางธงก็กลับทางบ่ถึกเพิ่นจังเปรียบเทียบเป็นธงหมาหลง สำหรับดงช้างข้ามก็คือคนหัวล้านจากทางหน้าผากไปถึงท้ายทอยเปิงแล้วคล้ายๆกับแม่น้ำโดยมีปากน้ำอยู่เหนือหน้าผาก จังได้เปรียบเทียบเป็นดงเพิ่นว่าคือกันกับทางย่างของช้างว่าซั่น สิกว้างมากกว้างน้อยก็สุดแท้แต่ แต่สิบ่ตกขอบคือช้างยังพอเห็นแนวป่าอยู่ทั้งสองฝากฝั่ง ถ้าหากว่าป่าเตียนหมดก็สิเข้าลักษณะของธงหมาหลง งามเทโพอันนี้คือล้านเถิกขึ้นไปสองข้างขมับ มีผมไว้ตรงกลางหรือกระหม่อมไปจนถึงด้านหลัง ชโดตีแปงคือล้านเป็นวง กลางกระบาลมีผมรอบๆทั้งซ้ายขวาหน้าหลังคือกันกับปลาชโดตีแปงจนน้ำกระเซ็นออกไปรอบทิศ ถ้าน้ำน้อยจนเกือบเป็นโค่นตมเมื่อย่ามสะโดตีแปงสิมีส่วนที่น้ำขังเป็นวงกลม ล้านแบบนี้ต้องเบิ่งมุมสูงว่าสั่นคือมองจากด้านบนก็สิเห็นได้ชัด ห่วยบ่แม่นเข้าทำนองของผู้บรรยายนี่บ่ครับ คันเบิ่งสูงๆก้มหัวลงแย่งเบิ่งทางกระจกในช่วงกลางๆก็เริ่มบางไปแล้วก็คือสิแม่นเป็นแบบล้านชโดตีแปงนี่ล่ะครับ แล่งกระพือปีกคือล้านเถิกไปทั้งสองข้างขมับลึกโอบกระหม่อมไปต่อกันทางด้านหลังเหลือกระจุกผมอยู่เพียงด้านหน้าคือกันกับโดนปีกแห้งกระพือเอามาร่วมไว้ ฉีกหางฟาดบางที่ก็เอิ่นฉีกขวนฟาดหมายความว่าลาดบ่เหลื่อมยังมีผมบางๆอยู่ว่าสั่น อุปมาดังฉีกหางปลาหรือหางงัวฟาดลงไปจังเห็นเป็นรอยเส้นเป็นแนวอยู่ ส่วนที่เป็นเบื้องผมบางๆอาจสิมีขอบรูปหายไปจนจดถ่ายถ้อยก็เป็นได้ ราชครึ่งเข้าหมายถึงพระราชารูปเข้าคงสิเปรียบเทียบหรือว่าหมายถึงหัวล้านแบบต่างๆที่ ว่ามาในข้างต้นนั่นแหละครับแต่ว่าเพิ่มหนวดเข้าที่ดกเกินธรรมดาเข้าไปคนหัวล้านชนิดนี้ก็มักสิมีขนหน้าเอิกขึ้นเต็มอีกต่างหาก คือจังขุนสั่งกะเข้าข่ายในหัวล้านครึ่งเข้า ดังในวรรณคดีบรรยายถึงขุนสั่งที่ว่าหัวล้านปกขนมาตั้งแต่เกิด ล้านครึ่งซีกพระจันทร์คือล้านที่ด้านหน้าตรงหน้าผากเว้าขึ้นไปด้านบนเป็นรูปเคิงวงกลมคือกับพระจันทร์เคิงเสี้ยวล้านแนวนี้เบิ่งแล้วก็คล้ายล้านลอยคุ้ยของสำนวนภาคเหนือตอนล่าง สุริยันหมดเมฆก็คือล้านเกี่ยงทั้งหัวอันนี้เอิ้นว่าล้านสมบูรณ์แบบจนเห็นหัวแดงแวบๆคือดวงอาทิตย์คือกันข่ายกันกับล้านเชียงเม็งของทางจันทบูรณ์หรือสำนวนทางจันทบุรี และก็ล้านแบบตังโคดบ่มีของทางล้านนาหรือว่าเมืองเหนือ ความเชื่อเรื่องลักษณะของคนหัวล้านเพิ่นแบ่งไว้ สามสี่ อย่างครับพี่น้องคือล้านเฉลิมร้อยคุ้ยคือล้านเว้าหน้า เชื่อว่าเป็นคนใจนักเลงใจกว้างกับหมู่พวกเพื่อนฝูงหมู่พวกสิฮักใคร่สนิทสนมส่วนมากล้านเฉลิมร้อยคุ้ยหรือว่าล้านแบบนี้มักสิเป็นผู้นำคนว่าซั่น ประการที่สองล้านชะโดตีแปงหรือว่าล้านกำแหง คือล้านตรงกลางหัวเชื่อว่าเป็นนักเลงเป็นคนดุคนเก่ง ประการที่สามล้านเศรษฐีคือล้านเลี่ยนเตียนลงเหลือผมหลีกหวีหรือเหลือผมเฉพาะหน้าใบหูข้างละนิดละน้อย ล้านชนิดนี้เชื่อว่าเป็นคนร่ำรวยมีเงินมีทองหรือว่าเป็นล้านเศรษฐีนั่นแหละครับ ประการที่ห้าเพิ่นว่าล้านจันไลคือล้านเป็นยอมยอมล้านบ่สม่ำเสมอ ล้านแบบนี้เชื่อว่าเฮ็ดอีหยังทำอีหยังก็มีตั้งแต่สิล่มจมเสียหายว่าซั่น ในวรรณคดีไทยเก่าๆหรือว่านิทานพื้นบ้าน ก็มักสิพบเรื่องราวของคนหัวล้านอยู่หลายครั้งหลายคราว แม้แต่คำพังเพยก็มีหลายวลี จังเช่นคำว่าหัวล้านได้หวีหัวล้านออกคู่หัวล้านพ้อยตาย คบเด็กสั่งบ้านคบหัวล้านสั่งเมืองเป็นต้น ตลอดทั้งมีบทกลบทร้องของเด็กน้อยในยุคอดีตจังเช่นคำว่าหัวล้านหัวเหลืองหัวละเฟืองสองไพ่ คนหัวล้านก็สิตอบว่าหัวล้านหัวทอหัวล้านพอมึงเมื่อใด จังสิเป็นต้น ที่มาของวลีคำว่าหัวล้านพ้อยตายกะมาจากนิทานเก่าที่มีการเล่าไว้ว่าหัวล้านผู้หนึ่งเกิดความคุ้มคลั่งแล้วก็ได้ปีนขึ้นไปยังต้นไม้ ซึ่งต้นไม้นั่นก็คือต้นตาล หัวล้านผู้นี้ก็ได้ปีนโวกเวกโวยวายอยู่เทิงต้นตาลแล้วก็ตะโกนฮ้องว่าอยากฆ่าโตตายสิโดดลงมาให้ข้อหักตายเดี๋ยวนี้ ในขณะนั้นก็มีหัวล้านอีกสี่คนได้เดินทางผ่านมาเมื่อเห็นจังสันก็ตกอกตกใจคิดที่ซอยเหลือ บ่อยากให้ชายผู้นั้นกระโดดลงมาตายจึงพากัน จับผ้าคนละมุมขึงไว้ท่ารองรับ ขั้นเมื่อชายหัวล้านผู้อยู่เทิงต้นตาลตัดสินใจกระโดดลงมาจากต้นตาลเมื่อตกลงมาสู่ผากาปรากฏว่า หัวล้านทั้งสี่ขม่ำชนกันจนตายทั้งหมด บ่เหลือแม้ตั้งแต่ผู้ที่กระโดดลงมา ต่างกับหัวขม่ำชนกันเหตุให้สิ้นชีวิตดับดิ้นไปทั้งสี่ห้าหัวล้าน ส่วนคำพังเพยที่ว่าหัวล้านนอกคู่กะมีนิทานประกอบเว้าเล่าไว้คือกันครับ คือมีลูกศิษย์หัวล้านคนหนึ่งได้ไปหาครูบาอาจารย์เพื่อให้ซอยรักษาอาการหัวล้านสิได้มีผมปงขึ้นมา ผู้เป็นครูบาอาจารย์นี่กะเรือตนสงสาร จังได้บอกคาถาปลูกผมให้ และก็ได้บอกวิธีที่สิเฮ็ดให้เกิดผลสำเร็จเริ่มต้นก็คือให้ไปบริกรรมคาถาอยู่หิมฝั่งน้ำว่าคาถาคาบหนึ่งแล้วก็ให้กระโจนลงน้ำ แล้วขึ้นมาบริกรรมใหม่อีกคาบที่สอง พอบริกรรมคาบที่สองแล้วก็ให้กระโจนลงมุดน้ำอีกแล้วกลับขึ้นมาบริกรรมคาบที่สาม เมื่อบริกรรมเสร็จก็ให้กระโจนลงน้ำอีกเป็นเทื่อที่สาม แค่นี้ผมก็สิดกดำขึ้นมาเป็นปกติ เมื่อลูกศิษย์ได้ยินคำแนะนำของครูบาอาจารย์จังสัน กะนำไปปฏิบัติตามจนครบสามครั้ง กะปรากฏว่าได้ผลตามคำที่ครูบาอาจารย์บอกผมดกดำขึ้นมาเต็มหัวเป็นปกติ แต่แล้วก็เกิดความโลภคิดว่าถ้าเฮ็ดถ้าท่องคาถาคำลบที่สี่ที่ห้าผมก็คือสิดกดำคักกว่านี้ บ้าเพื่อขาดเพื่อเหลือชายผู้นั้นกะ ได้ท่องคาถาบริกรรมอีกเป็นเทื่อที่สี่แล้วก็กระโจนลงน้ำผลปรากฏว่าเมื่อกลับขึ้นมาแทนที่ผมสิดกดำมากขึ้นกลับกลายมาเป็นคนหัวล้านคือเก่า จังได้เป็นที่มาของสำนวนที่ว่าหัวล้านลื่นคู่นั่นแหละครับ ครับพี่น้องอันนี้คือตำนานความเป็นมาของเรื่องหัวล้านที่มีบอกมีเล่าไว้ในตำรับตำรา ใบบุญได้หยิบยกมาถ่ายทอดสู่พี่สู่น้องแล้วกะ สิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกประวัติบัตรตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ